อี พี ที่สิบสาม ในการแกะรอย สี่สิบ นะคะ สี่สิบ เครื่องมือหรือ สี่สิบ นะคะ ในวิธีการใช้กฎแรงดึงดูดในคำสอนของ Doctor Joe Dispenza วันนี้เราเข้ามาสู่ที่ อี พี ที่สิบสาม เป็นที่เรียบร้อยนะ เอาเรามาดูกันนะคะว่า หัวข้อนี้จะให้อะไรเราสำหรับการที่จะไปใช้นะคะกับพลังงานธรรมชาติที่เรารู้ก็ไม่รู้หรือไม่รู้เราก็ใช้อยู่ดีนะคะถ้าถ้าเรารู้แล้วนำไปใช้ให้สอดคล้องจะเป็นประโยชน์ต่อเรามากๆดังนั้นรู้ดีกว่าไม่รู้โอเคไหมอ่ะเรามาดูนะคะ อี พี ที่สิบสาม ความจริงไม่ใช่กระแสเดียว ที่ต่อเนื่องและสม่ำเสมอแต่เป็นสนามพลังนะฮะของความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด เราต้องเข้าใจว่านะคะ Doctor Joe Dispenza เนี่ยสอนในเรื่องการทำสมาธิในระดับนะคะเขาเรียกว่าในระดับอัลฟา เพราะ รู้ว่า สภาวะจิตใต้สำนึกจะสื่อสารได้ดีก็ต่อเมื่อคุณมีสภาวะของจิตสำนึก และสภาวะของความคิดคุณ สงบได้อยู่ในคลื่นเดียวกันกับจิตใต้สำนึก และถึงเวลานั้นนะคะสภาวะของจิตสำนึกคุณกับสมองคุณจะสั่งการสิ่งที่คุณต้องการป้อนไปถึงจิตใต้สำนึกได้อย่างง่ายดายนี่คือสิ่งที่เป็นส่วนเมนหลักนะคะส่วนในหัวข้อนี้นะคะในเรื่องเราความจริงไม่ใช่กระแสเดียวถ้าตีเป็นช่องข้อความนั้นนั่นหมายความว่าให้คุณเปิดกว้างๆนะคะอย่าติดในกรอบเดิมๆอย่าติดประสบการณ์เก่าอย่าติดในคำสอนเดิมๆที่นะคะไม่ใช่ความเขาเรียกว่าไม่ได้บอกโทษว่าคำสอนเดิมๆเนี่ยมันจะทำให้คุณมีสภาวะของการคับแคบก็พูดไม่ได้นะคะที่พูดไม่ได้เพราะว่าคุณมีประสบการณ์เก่าคุณจึงมีโอกาสเลือกในประสบการณ์ปัจจุบัน ถ้าคุณไม่เคยมีประสบการณ์เก่า มาคุณก็นะคะไม่รู้ว่าอันนั้นคือสิ่งที่ทำให้คุณอะไปอับจนหนทาง เพราะคุณเลือกและมีข้อจำกัด นะคะดังนั้นเนี่ยเมื่อคุณรู้ว่าข้อจำกัดนั้นน่ะไม่ได้สร้างผลลัพธ์อะไรให้คุณคุณจึงกระโจนออกจากข้อจำกัดนั้นเพื่อให้ตนเองมาอยู่ในมิติที่มีโอกาสและช่องทางมากขึ้นและจงประกาศเจตจำนงเสรีว่าคุณอนุญาตนะคะฉันใช้คำว่านี้ฉันอนุญาตให้ตัวฉันเองได้พบโอกาสที่แท้จริงของฉันในทุกมิติ นะคะนี่นี่นี่คือแทรกมานะคะในทุกมิติเพราะ เพราะว่าเซลล์ในร่างกายของเรานับหมื่นหมื่นเซลล์เนี่ยนะคะนับเป็นหมื่นหมื่นเซลล์เนี่ยนะคะมันแต่ละเซลล์เซลล์แต่ละเซลล์ของเรามีสติสัมปชัญญะของตัวเซลล์เอง ดังนั้นเนี่ยในแต่ละเซลล์ มีเรื่องราวเสมือนห้องสมุดทองคำในแต่ละเซลล์ก็ว่าได้นะฮะอันนี้คือมันพอที่แทรกนะให้ฟังเป็นเป็นเรื่องโมเดลว่าชีวิตคุณอ่ะมันมีคุณค่าขนาดไหนนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะกระแสความจริงไม่ใช่กระแสเดียวแน่นอนแหละนะคะถ้าเรามานั่งนึกว่าโอ้โหเซลล์ในแต่ละเซลล์เนี่ยมีนะคะความเป็นความเป็นอิสระและความนึกสึกความรู้สึกนึกคิดของของแต่ละเซลล์เองและเป็นหมื่นล้านล้านเซลล์อะนะคะแต่ รอคำสั่ง เขาจะไม่เขาจะจะไม่แสดงนะคะเขาจะไม่แสดงหรือทำอะไรโดยไม่ผ่านคำสั่งของจิตสำนึกและจิตใต้สำนึกของคุณ ดังนั้นน่ะเซลล์แต่ละเซลล์เขาจึงเป็นเสมือนเซลล์ที่มีจิตไร้สำนึกคือปฏิบัติตามจิตสำนึกสั่ง ให้จิตใต้สำนึกรับและไปควบคุมให้ก่อเกิด ขึ้นในรูปแบบที่คุณปรารถนานะคะตามเจตจำนงเสรีนี่กระบวนการกระบวนการและกระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันมันเป็นเรื่องไม่ใช่ความบังเอิญมันเป็นเรื่องราวของนะคะกระบวนการที่นะคะจะทำให้ชีวิตเราเนี่ยนะคะถ้าเรารู้แล้วเข้าใจเนี่ยเราก็จะจับกลไกเหล่านี้เอามาใช้ชีวิตให้เรามีประสิทธิภาพมากขึ้นและยุคนี้สมัยนี้มันเป็นยุคเทคโนโลยีเบ่งบานมันเป็นยุคนักวิทยาศาสตร์ที่ต่อยอดอย่างรวดเร็วมันเป็นยุคที่นะคะมันเป็นยุคที่ผู้คนตื่นรู้อย่างง่ายดายใครๆก็ตื่นรู้ได้เข้าใจไหมคะคุณก็ต้องตื่นเหมือนกันใครที่ตามฟังแล้วมาฟังเนี่ยนะคะคุณจะต้องตื่นรู้ถามว่าทำไมต้องตื่นรู้และวิธีการตื่นรู้คืออะไรคือตื่นด้วยตานะฮะแต่ต้องรู้ว่ากลไกของชีวิตเนี่ยนะคะคุณขับเคลื่อนจากการที่เป็นนายเหนืออารมณ์และความคิดถ้าคุณไม่ตื่นคุณจะตามอารมณ์คุณไม่ทันคุณจะตามความคิดคุณไม่ทันและอัตตาตัวตนมันจะมาครอบงำนั่นแหละเวลาคุณมีตัวตนตัวกูของกูมากๆนั่นแหละคุณยังไม่ตื่น คุณเสมือนลืมตาตื่นแต่ตัวคุณ ตกเป็นทาสของอัตตาตกเป็นทาสของกายภาพและไอ้กายภาพเป็นของปลอมนะฮะเมื่อไหร่ที่คุณไม่มาควบคุมไอ้ของปลอม คุณไม่ได้ใช้ปัญญา และเมื่อไหร่ไม่ได้ใช้ปัญญานั่นแหละเขาไม่ตื่นรู้ คือไม่ตื่นรู้ อันนี้คือคำคำที่อธิบายให้คุณเห็นภาพชัดว่าความตื่นรู้กับไม่ตื่นรู้แตกต่างกันยังไง เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณยังนินทาไม่เลิก เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณวิจารณ์ไม่นะฮะไม่หยุด เมื่อไหร่คุณก็ตามที่คุณอิจฉาเขาไปหมด เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณโกรธจังเลย เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่พึงจอพอใจอะไรเลย ฝนตกคุณก็แช่ง ฝนแล้งคุณก็ด่า เนี่ยนี่คือสิ่งที่ไม่ตื่นรู้นะคะ นี่นี่อาการของคนที่ โดนกระทำนี่อาการของคนที่ตกเป็นเหยื่อ นึกออกยัง เมื่อคุณอยู่ในอาการที่ตกเป็นเหยื่อ อยู่ในอาการของการที่ถูกกระทำนั่นแหละ คุณไม่ตื่นรู้ คุณไม่รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดมาเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณในทุกๆขณะ ทุกๆสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคุณที่มันดีกับคุณทุกๆขณะ เพราะกำลังให้คุณอ่ะผ่านบททดสอบของอารมณ์ มามาเป็นความเบิกบานให้หมด <laughs> คือทุกๆอย่างเนี่ยไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะต้องนะคะมองด้วยความรักเมตตา ทั้งผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์ แล้วชื่นชมและขอบคุณขอบคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ให้อ่าต่อหน้าฉันทุกอย่างมันดีสำหรับฉัน อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของคนตื่นรู้แล้วถึงจะทำแล้วทำไมคนตื่นรู้ถึงต้องทำอย่างนี้เพราะคนตื่นรู้รู้แล้วว่าจะไม่สะสมพลังงานความรู้สึกที่เป็นขยะให้กับตัวเองอีกเพราะเมื่อไหร่ที่สะสมความรู้สึกที่เป็นขยะให้กับตัวเองตัวเองนั่นแหละจะมีสภาวะจิตที่หนักจะเป็นสภาวะจิตที่มัวหมองและจิตที่หนักและจิตที่มัวหมองมันจะต้องกลับมาสู่ห้องเครื่องของจักรวาลที่เวียนว่ายตายเกิดใหม่อีกทีนี่คือสภาวะของคนไม่ตื่นรู้จะเจออาการแบบนี้ อาการแบบนี้คือการที่เกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำเล่า นะคะเพราะสอบไม่ผ่านอารมณ์สอบอารมณ์ไม่ผ่าน <laughs> ก็เรียกว่าสอบอารมณ์ไม่ผ่านเจออะไรก็ฉะปะดะนั่นคุณกำลังไม่ไม่มีอาการตื่นรู้แต่ถ้าคนตื่นรู้จะรู้ว่าตัวตนเนี่ยคือความรักความเมตตา มีหน้าที่อย่างเดียวแผ่ความรักความเมตตาอภัยให้ทุกอย่างและยินดีชื่นชมทุกๆสิ่งบนโลกใบนี้จะมาเป็นเสมือนผู้ที่ดูแต่ไม่ใช่ผู้เล่น นึกไหมคะเป็นผู้ที่ดูเป็นผู้ที่เห็นแต่ไม่ลงเล่น นะคะไม่ว่าอะไรก็ตามที่เข้ามาเหตุการณ์สถานการณ์รับรู้แล้วหนอนี่คือสิ่งร้อนหนอร้อนหนอร้อนหนอทุกหนอทุกหนอแต่ไม่เป็นไรไม่ใช่ของฉันฉันไม่ลงไปเล่นฉันไม่ลงไปคลุกนะคะใครชวนทะเลาะชวนด่าชวนอะไรก็ขออภัยนะคะยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็หนีออกจากสถานการณ์อันนี้คือคนจะตื่นรู้ แล้วอาการของการที่ไม่ไปปะทะกับใครไม่ไปด่าใครไม่ไปแข่งขันกับใครไม่ไปเปรียบเทียบกับใครคุณจะมีความสุขแบบเอกเทศ ยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องตื่นรู้ตื่นรู้แล้วจะทำให้มีชีวิตมีความสุขนะคะเอาวกเข้ามาเรื่องของ ดอกเตอร์โจดิเพนซ่านะคะนี่คือตอนเดียวนะที่บอกว่าความจริงไม่ใช่กระแสเดียวให้คุณรู้ว่าโลกใบนี้เต็มไปด้วยดอทโลกใบนี้เป็นไปด้วยมิติโลกใบนี้เต็มไปด้วยสิ่งหลากหลายมากมายมากมายไปหมดเลยนะคะดังนั้นคุณจะต้องอนุญาตให้ตัวคุณเองเนี่ยนะคะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณอย่างง่ายๆสบายๆคุณจะต้องอนุญาตตัวคุณเองได้นะคะรับในสิ่งที่เป็นของคุณและก็เป็นความสุขได้ทุกมิติเนาะ แล้วเขาบอกว่านะคะ สิ่งที่ไม่ใช่กระแสเดียวนะคะมันจะ เขาเรียกความจริงไม่ใช่กระแสเดียวนะคะได้ยังมีความต่อเนื่องและสม่ำเสมอ จะเป็นสนามความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด นั่นก็คือ เอ่อเรามีนะคะสนามควอนตัม ก็แต่ก่อนเนี้ยจะมีนะคะเรื่องเรื่องเราว่าสนามพลังงานนิวตันนะคะคือพลังงานนิวตันกับพลังงานควอนตัมนะคะพลังงานนิวตันนะคะเป็นเรื่องราวของเอ่อถ้าพลังงานนิวตันเนี่ยมันจะเป็นเรื่องระยะทางบวกเวลานะคะแล้วก็ค่าไอน์สไตน์จะใช้ E เท่ากับ เอ็ม ซี ยกกำลังสองค่าของพลังงานนะคะมันจะเป็นมันมันจะเป็นค่าที่นะคะจะจะวัดค่าในโลกมิติที่สามประมาณนี้แต่ในเรื่องราวของนะคะสนามของควอนตัมเนี่ยมัน ประเมินไม่ได้ นะนักวิทยาศาสตร์ไม่สามารถมาบอกว่าถ้าคุณสั่นสะเทือนความรู้สึกแบบเนี้ยนะคะแล้วพลังงานมันเกิดแล้วสสารมันเป็นมวลรวมแล้วมันจะออกมาเท่ากับสิ่งที่คุณสั่นสะเทือนไปหรือไม่ เพราะว่า เท่าที่มาทั้งหมดของนักวิทยาศาสตร์ก็รู้ว่าอะไรก็ตามที่เกิดการสั่นสะเทือนในสนามพลังงานควอนตัมมันจะมีการที่จะนะคะเป็นผลลัพธ์กลับมามากมายมหาศาลไร้ขีดจำกัดและนะคะไร้รูปแบบ อันนี้คือสิ่งมหัศจรรย์นะคะดังนั้นความจริงอันเหลือเชื่อหรือความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตคุณถ้าคุณอยู่ในพลังบวกนะคะและในทางตรงกันข้ามนะถ้าคุณอยู่ในพลังบวกคุณจะได้สิ่งมหัศจรรย์เพราะอะไรมันจะมีสิ่งที่นะคะคุณได้ประโยชน์ แต่ถ้าคุณไม่ขับเคลื่อนโดยการการที่คุณไม่ตื่นรู้อะนะคะคุณก็ขับเคลื่อนในพลังงานที่ตรงกันข้ามกับพลังงานบวกก็คือพลังงานลบอะนะคะและถ้าคุณสั่นสะเทือนตรงนั้นน่ะสนามพลังงานเขาก็ทำงานควอนตัมเขาก็เปิดทำงานแล้วคุณก็ไปนะคะถูกนะคะเรื่องที่เอ่อเรื่องไม่ดีเข้ามาในชีวิตคุณและคุณก็โทษปี่โทษกลองโทษรมนาถโทษกรรมนะคะนี่คือเหตุผลว่าทำไมต้องตื่นรู้ถ้าคุณตื่นรู้คุณจะได้สั่นสะเทือนพลังงานด้านดี นะคะผลดีก็จะกลับมาก็เหมือนกับว่าละชั่วนะคะสร้างดีละละชั่วทำดีละละชั่วอย่างนี้เองนะคะดังนั้นเนี่ยในหัวข้อนี้เนี่ยก็นะคะก็เป็นคำสั้นๆแต่มโนจีก็มาแกะรอยและอธิบายนะคะที่มาที่ไปว่าเรื่องพลังงานเรื่องอารมณ์เนี่ยสอดแทรกเข้าไปพวกคุณจะได้ไม่งงกับหัวข้อ นะบางทีฟังดูหัวข้ออยากศึกษาแบบ shortcut นะคะก็คือว่าทางลัดเนี่ยนะคะทางลัดแต่ถ้าเราไม่มีองค์นะคะอ่าองค์องค์องค์ความรู้พื้นฐานเนี่ยเราก็ไม่รู้จะจับต้นชนปลายยังไงให้เราเอาไปใช้นะคะให้เกิดประโยชน์โอเคไหมดังนั้นหัวข้อนี้ดีมากๆแต่คุณก็ต้องผสมผสานกับการที่คุณจะต้องรู้ basic ก่อนนะคะการที่คุณจะใช้สนามพลังงานชีวิตคุณต้องรู้ basic ก่อนมันเริ่มมาเริ่มจากความรู้สึกเริ่มจากความความนึกคิดของคุณความรู้สึกของคุณความนึกคิดของคุณมันเป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่และมันเป็นพลังงานปฐมเหตุในการที่สร้างทุกสิ่งทุกอย่างให้เกิดขึ้นบนโลกใบนี้และก็เป็นปฐมเหตุทุกสิ่งทุกอย่างที่จะแยกชีวิตคุณไปทางด้านไหนนะคะไปด้านบวกหรือด้านลบอันที่คุณเป็นคุณเท่านั้นเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตคุณเองนะคะดังนั้นพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาเจอกัน อี พี ที่สิบสี่กับคำสอนของDoctor Joe Dispenzaหวังเป็นอย่างยิ่งว่านะคะทอจี้จะนะคะแกะรอยแล้วก็อธิบายในบางสิ่งบางอย่างเป็นประโยชน์ต่อท่านไม่มากก็น้อยนะคะถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์แบ่งปันให้ผู้คนเพราะยังไงเสียนะคะโลกพลังงานใหม่ทุกคนต้องตื่นรู้ทุกคนต้องเป็นนะคะหนึ่งเดียวในการที่จะมาร่วมนะคะสร้างสรรค์โลกใหม่ให้กับคนยุคใหม่ที่เป็นลูกหลานเราค่ะนะคะส่งมอบมรดกนะคะทางด้านปัญญาให้ลูกหลานส่งมอบมรดกนะคะโลกสนามพลังงานใหม่ให้กับลูกหลานนี่คือหน้าที่ของเราในคนยุคนี้ค่ะโชคดีนะคะพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ค่ะ